สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ และหัวข้อในการอัปเดตวันนี้เนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Freak Infestation หรือที่เราเรียกกันว่า Infestation ผสมผสานนะครับ ในการเล่นปกติแล้วเนี่ยคือ Infestation ของเรานะครับ จะมีทั้งหมดประมาณ สิบสาม ตัวด้วยกัน แบ่งออกเป็น Screamer สาม ตัว และก็ซอมบี้ธรรมดาประมาณ สิบ ตัว แต่ว่าในอนาคตนะครับ มีการใส่ตัวพิเศษเข้าไปเพิ่มด้วย โดยจะมีการแบ่งตามนี้ครับ Infestation เวลหนึ่ง จะมี Screamer หนึ่ง ตัว Bloater หนึ่ง ตัว และก็ซอมบี้ธรรมดาประมาณ หกถึงสิบ ตัวด้วยกัน Infestation เวลสอง จะประกอบไปด้วย Screamer สอง ตัว Feral หนึ่ง ตัว Bloater หนึ่ง ตัว และซอมบี้ธรรมดาจำนวนเท่าเดิมนะครับ สุดท้ายครับ Infestation เวลสาม จะประกอบไปด้วย Screamer สามถึงสี่ ตัว Feral สอง ตัว Bloater สอง ตัว Juggernaut หนึ่ง ตัว และซอมบี้ธรรมดาประมาณ สิบถึงสิบสาม ตัวด้วยกัน เห็นไหมครับ ยิ่งถ้าตัวเรานะครับปล่อยให้ Infestation เนี่ยโตเรื่อยๆ ซอมบี้ก็จะมีการรวมตัวมากยิ่งขึ้น จนสร้างปัญหาได้แน่นอน การที่เราปล่อย Infestation เวลสามเนี่ยไว้ในเมืองเยอะๆนะครับ มันติดกันใช่ไหมเมืองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะเพื่อนๆนะครับ มีโอกาสเจอ Feral วิ่งเข้ามาพร้อมกันนะครับ สิบสอง ตัวได้เลย คือโอกาสแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นบ่อยๆ คือถามว่ามันเกิดขึ้นได้จริงไหม คือเกิดขึ้นได้จริง เอาเข้าจริงคือก็ไม่ต้องไปเจอครับ ว่างๆ ก็ไปจัดการทิ้งซะก่อนนะครับ อย่าเลี้ยงไว้ ไม่ใช่เรื่องดี